มากเลยลำน้ำลำธารเนี่ยใสจ้ะผ่านมาตั้งแต่ในเมืองไม่น่าเชื่อนะพี่เนาะ
ใสตลอด
มาพักบ่อยสามหนแล้วเหรอพี่เขาบอก
ใช่ครับมาตลอดก็ใสตลอดครับ
เหรอ โอ้ดีมากเลยอ่ะปกติมันผ่านมาจากในเมืองนี่มันหายากนะที่จะสวยใสเนี่ย แสดงว่าธรรมชาติมากเลยนะฮะ ประทับใจอะไรที่นี่อะฮะ
ดีครับ
ดีนะ ใช่สวยดีนะฮะนี่ฮะ ตอนเช้าก็มีกาแฟให้ทานทุกคนเนี่ยฮะมุมนี้สวย
แต่ต้นไม้
นี่เริ่มขึ้นแล้ว
ต้นไม้เยอะดิ
ต้นไม้เยอะดีมีกระต่ายให้ดูด้วยเห็นยัง
อ๋อ
เออ ธรรมชาติดีสวย ตรงนี้ถ้าเขาทำสะพานยิ่งดีเนาะ สะพานข้ามนั่งกันนะ
อันนี้ของสาธารณะป่ะ
ใช่ของสาธารณะใช่ไหมธรรมชาติต้องขอถ้าจะทำ ขอไปธรรมชาติไป ธรรมชาติของส่วนรวมส่วนกลางประมาณนี้เนาะ
มาถึงเย็นเมื่อวานนะลงเล่นกันแล้ว
โอ้ยผมมา2 วันแล้วยังไม่ได้ลงเล่นสักทีเอาแต่ดูชม
เอาเหรอ เย็นมา
เอาแต่ดูชมไปข้างนอกมั่งอะไรมั่งไปวัดไปถ้ำตลอดมาอย่างนี้อยู่คนที่นี่หรือเปล่าครับ
อืม สายไหน
กรุงเทพเหรออ๋อมาบ่อยไหมมาบ่อยไหม
โอ้ยบ่อยมากเลย
เหรอแต่มาพักที่นี่ใช่ไหมประทับใจ
ถ้าลงใต้อ่ะตรงนี้จะบ่อยมากเลย
นะ บริการดีด้วยเนี่ยถ้ำตลอดไปมายัง
ยัง
500 เมตรเองแต่มันทางไปทางเนี้ยได้เลยเนี่ยทางเนี้ย
ยังไม่ได้ มีเวลาได้ไปเที่ยวเลยอ่ะ
สวยถ้ำปูพระนอนสวยมาก
มีเวลาไปเที่ยว
แล้วก็วัดชัยชุมพลวัดมงคล นะฮะ ดูสวยมากเลยทุกคน นี่ฮะ นู้นเลยนะฮะไปถึงนู้นเลย ภูเขา โอ้ยสวยจริงๆ สวยนะครับฝากไว้ก่อนนะครับคลิปสั้นนะครับ